วันนี้พบกับพวกเรากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลานะคะ ภายใต้การดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ เป็นงานเล็กๆ ไม่ใหญ่ใช่ไหมฝน
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ ก็จะอยู่ภายใต้การดำเนินงานของ
ค่ะวันนี้พบกับพวกเรากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลานะคะ ภายใต้การดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านสร้างสุขนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ต้องขอบคุณทางกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลนะครับที่ให้กำลังพลเนี่ยมาช่วย ก่อสร้างก็ประหยัดค่าแรงได้อันนี้เฉพาะค่าวัสดุอย่างเดียวนะครับก็อยากจะเรียนว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเราได้ดำเนินการโครงการนี้อย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับจนถึงสิ้นปี หกห้าเนี่ยเรามี เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งสี่กลุ่มเนี่ยไปแล้วประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนนะครับแล้วก็ในปี หกหก นี้เราก็กำลังเริ่มโครงการนะครับเดือนมกราคมนี้เราก็เชิญผู้นำท้องถิ่นทั้งหมดเนี่ยไปทำความเข้าใจนะครับเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาเราก็จะประชุมคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับเดือนเมษายน
โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดหน่วยงานเหล่านี้ค่ะ นำโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายไพเจนมากสุวรรณ กองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพล นำโดยพลตรีกรกฎภูโชคค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพังลา และจิตอาสาในพื้นที่ที่ ได้ร่วมแรงร่วมใจ ได้บ้านนี้ขึ้นมา